เรื่อง ลิฟต์ชั้นที่ไม่มีอยู่จริง บอยกลับหอหลังจากอ่านหนังสือดึก เขาอยู่ชั้น 7 ของหอ ที่ค่อนข้างเก่าและขึ้นชื่อว่าเงียบเกินไปในตอนกลางคืน เขากดลิฟต์ตามปกติ ลิฟต์เปิดออกว่างเปล่า เขาเข้าไปกดเลข 7 ประตูลิฟต์ปิดลง ทุกอย่างดูปกติ จนลิฟต์หยุดที่ชั้น 5 ประตูที่เปิดออก แต่สิ่งที่เขาเห็นคือ โถงทางเดินที่ปกคลุมด้วยหมอกบาง ไฟกระพริบ และดูผนังเก่ากว่าทุกชั้น เลขชั้นบนลิฟต์กลับไม่ใช่เลข 5 แต่เป็นเลข 6R เขาไม่เคยเห็นเลขชั้นนี้มาก่อน ขณะที่เขากำลังจะกดปิดประตู มีเงาผู้หญิงตัวสูง ผมยาว ลากพื้น เดินตรงๆมาอย่างเงียบๆ ประตูลิฟต์ปิดไม่ทัน เธอเข้ามาในลิฟต์ ยืนข้างเขา หน้าก้ม และมีเลือดหยดลงพื้น จากปลายผมของเธอ เธอพูดขึ้นว่า เรายังไม่ได้ลง ถึงชั้นของเราเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะรู้เอง หลังจากนั้นลิฟต์ก็เคลื่อนไหวขึ้นไปเอง แม้เขาพยายามกดปุ่มหยุด และเลขชั้นก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็น 8R 9R และ 10R